นี่ต้นน้อยๆนี่เตี้ยๆนี่ทุกคนว่ามีมากบ่มีบ่มีบ่นี่
เอ้ยยินแล้ว
นี่ได้ต้นมันซ้ำนี่ได้ทุกคน
ไปมาแม่มากินเห็ดกระด้างใช้กัน
นี่นะ
เอาคนละแม่
ธรรมชาติสวยงามฮู้วันไปลอยทุ่งนาคักงาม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 มีสวนผักสวนหอมอะไรทำใหม่ต่างๆมักเห็ดมักเขือมีครบสุดส่วนตัวเนี้ยมเนาะมีแต่น้อยใหญ่ๆเอาเครือกันเลย
เพื่อนน้อยบ่เนาะ
มีแต่น้อยตึงๆผู้ใดสนใจเนาะจะได้มาเครือไปแจ้วไปต้มกินแรงส่วนตัวเนี้ยมได้เด้อ
หอมรับหอมรับ
หอมกับมีสนใจหอมแบบใดหอมแก้มบ่หอมหยังเฮ้ยอู้น้ำบักไงนี่นี่นี่ก็มะเขือเนาะมะเขืออย่างก็ตัวเนี้ยเนี่ยซื้อมัน
เพื่อห้ามมา
เขือห้ำม้าโอ้เนาะมะเขือห้ำม้านี่ดิเอ็มเดี๋ยวสิเบิ่งหน่วยนี่เนาะ <laughs> คักจังตึงดีจังนี่นะนี่มะเขือส่วนตูเนียมแต่หน่วยตึงๆหน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทุ่งนาบรรยากาศหน้าแสงเนาะบัดนี้นี่ก็มะเขือเนาะเออบ่แม่นมะเผ็ดเผ็ดตูเนียมทางนี้ทางนี้ทางนี้ทุ่งนาแสงหุ่นงามจังอันนี้ก็มันมากหยังมากน่าจะเป็นมักนำเนาะทุกคนเห็นบ่ยังบ่มีหน่วยโอ้มีแล้วเนาะอันเด้อืมแม่นแท้มักนำนั่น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 แม่นบ่มักนำนี่แหละเนาะมันน่าจะแม่นมักนำมักนำเนาะมักนำ ອັນນີ້ກໍຕົ້ນໝາກນາວ ຕົ້ນໝາກນາວຕູ້ນຽມ ນີ້ທົ່ງນາ ງາມຈັງ ເຂົ້າງາມຈັງ ເຂົ້າຕູ້ນຽມ ງາມຄັກອາຣີ ໝາກເຜັດ ໂອ້ ມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ໂອ້ ຄັກຄັກຄັກ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ຄັກຂະໜາດ ບໍ່ແລ້ວກໍບັນຍາກາດໜ້າແຊງອີກເນາະ ງາມ ງາມບໍ່ທຸກຄົນ ງາມບໍ່ ຖ້າງາມຄອມເມັນມາໄດ້ເລີຍເນາະ ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ຖ້າຢາກໃຫ້ເຮົາໄປຖ່າຍຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງ ຄອມເມັນມາເລີຍເນາະ ຢາກເຫັນຫຍັງ ມື້ນີ້ກໍພາມາເບິ່ງໝາກເຂືອ ໝາກເຜັດ ຫອມ ຫອມອະໄລຕ່າງໆ ຄົບຊຸດຂອງຕູ້ນຽມເນາະ ສ່ວນຕູ້ນຽມບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາ ຂອງເຂົາ ເຮົາແອບອ້າງວ່າຊັ້ນຊະ ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ບາຍບາຍ. ຈຸກຮູ.